มาถึงห้องตัวอย่างห้องต่อไปครับทุกคนห้องตัวอย่างห้องนี้นะครับไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับเป็นห้องตัวอย่างแบบ one bedroom plus ขนาด สี่สิบสอง ตารางเมตรครับทุกคนห้องนี้บอกเลยว่าควรจะต้องดูเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าชุด built-in เนี่ยจัดเต็มมากนะครับหลายสิบชิ้นเลยแล้วก็มีถึง สอง ห้องนอน กระจกเข้ามุมด้วยนะครับแล้วเราจะไปดูครับทุกคนมาดูบริเวณหน้าห้องก่อนเลยนะครับเป็นส่วนของครัวก่อนเป็นพื้นที่โซนใช้งานนะครับซึ่งทางโครงการเนี่ยเขา built-in จัดเต็มให้ทุกอย่างตามทุกประการเลยนะครับไล่มาครับทุกคนตั้งแต่บริเวณหน้าห้องนะครับตรงประตูมีตัว digital door lock ติดอยู่ด้วยนะครับรวมถึงบริเวณชุดครัวตรงนี้ทุกอย่างนะครับหน้าบานกระจกสีดำตู้ต่างๆนะครับเตาไฟฟ้าสองหัวเครื่องดูดควันของเตก้านะครับซิงค์ล้างจานทุกอย่างแถมมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวตู้เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นมาจากห้องเมื่อสักครู่ค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะมีปลั๊กไฟมาให้นะครับถึง สี่ จุดด้วยกัน รวมถึงตัวตู้เนี่ยก็วางไมโครเวฟได้นะครับแล้วก็เปิดด้านล่างเนี่ยใส่ของได้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับตรงข้ามครับทุกคนจะเป็นจุดที่เอาไว้วางเครื่องซักผ้านะ ห้องนี้ครับทุกคนจะสามารถวางเครื่องซักผ้าได้บริเวณตรงนี้เลยนะครับเป็นเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้านะครับแล้วก็บริเวณด้านบนครับทุกคนมีตู้หวีชุดหนึ่งนะครับสามารถใส่ของเพิ่มเติมได้เช่นกันนะ และตรงนี้ครับทุกคนเป็นชุดที่เป็น built-in นะครับซึ่งเราสามารถวางรองเท้าได้เป็นจะบอกว่าหลายสิบคู่มากๆด้านล่างตรงนี้นะครับคือเนี่ยเป็นตู้เก็บรองเท้านะครับยาว สอง บานแบบนี้ทั้งหมดเลยด้วยนะครับแล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยเป็นกระจกสีดำแบบนี้นะครับดูหรูหราวางของโชว์ก็ดูสวยงามด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นตู้ใส่ของแบบ สอง ชั้นนะ เปิดออกมาก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับพื้นที่วางตู้เย็นครับทุกคนจะอยู่บริเวณด้านข้างเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เลยนะ สามารถวางนะครับแบบสองบานประตูบนล่าง หรือว่าซ้ายขวาแบบเปิดออกก็ได้เหมือนกันนะครับจากครัวครับทุกคนเดินเข้ามานะครับจะเป็นโถง living และเบนจะบอกว่าตรงนี้นะครับมีชุด built-in สุดอลังการนะครับชุดนี้อยู่ตรงเข้ามุมพอดีครับทุกคน ชุดนี้เนี่ยจะเป็นตัวชั้นวางทีวีนะครับซึ่งขนาดเนี่ยใหญ่มากเลยนะ เราสามารถติดตั้งทีวีนะครับขนาดประมาณ หกสิบ นิ้วขึ้นไปได้เลยนะ ด้านบนวางของได้นะครับมีหน้าบานกระจกสีดำมาให้ปิดตู้แบบนี้เหมือนกันนะครับดูหรูหราเลยทีเดียว ด้านล่างครับทุกคนเป็นลิ้นชักนะครับสามช่องแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีตู้บานนี้ครับทุกคนที่เขาทำการ built-in มาให้เนาะตู้นี้เนี่ยในห้องตัวอย่างถ้าเกิดว่าใครเคยดูนะครับว่าทำเป็นบาร์น้ำดื่ม เป็นบาร์เครื่องดื่มเอาไว้นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะใส่เป็นของต่างๆเนี่ยได้เยอะมากเพราะมันค่อนข้างลึกมากนะครับแล้วก็ใหญ่เนี่ยถึงเพดานเลยด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักครับทุกคนอีก สาม อันแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งบริเวณตรงข้ามกัน ถ้าเกิดว่า built-in ทีวีเราอลังการแบบนี้แล้วนะครับโซฟาเราจะธรรมดาไม่ได้ครับทุกคน ห้องนี้เนี่ยเขาจะเป็นห้องที่เป็นห้องแปลนเข้ามุมนะครับโซฟาเนี่ยเขาจะทำการ built-in มาให้นะครับเข้ามุมแบบนี้เป๊ะๆเลยด้วยนะครับซึ่งตัวโซฟาเนี่ยด้านล่างก็จะมีลิ้นชักนะครับใส่ของได้เพิ่มเติมด้วย แล้วเวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถนั่งนะครับพร้อมๆกันได้หลายคนมากทีเดียวนะ กระจกหน้าต่างนะครับเป็นกระจกเข้ามุมมาพร้อมบานกระทุ้งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวโซฟาเนี่ยถ้าเกิดประกอบกับโต๊ะทานข้าวเนี่ยก็นั่งทานข้าวพร้อมกันได้ สี่ คนเลยด้วยครับซึ่งจากบริเวณนี้นะครับทุกคนจะมีทางออกไประเบียงด้วยนะ ระเบียงเนี่ยจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบสามตอนแบบนี้เลยครับส่วนต่อมาครับทุกคนมาดูห้องนอนกันบ้างนะครับห้องนอนเนี่ยมี สอง ห้องนะครับคือห้องนี้เนี่ยเป็นห้องแรกจะอยู่บริเวณตรงครัวนะครับซึ่งชุด built-in เนี่ยเขาจัดเต็มมาให้ เหมือนกันทุกห้องเลยด้วยนะครับห้องนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกระจกหน้าต่างขนาดใหญ่นะครับแล้วก็บานกระทุงด้วย รวมถึงฐานเตียงแล้วก็ฟูกนะครับขนาด ห้า ฟุตเนี่ยแถมมาให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็บริเวณปลายเตียงเนี่ยมีปลั๊กไฟนะครับติดตั้งทีวีแขวนผนังได้ด้วยครับไฮไลท์คือตู้เสื้อผ้าครับทุกคนตู้เสื้อผ้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นอ่าฟังก์ชันของตัวด้านในตรงนี้นะครับจะเหมือนกับห้องเมื่อสักครู่ทุกประการเลยครับคือเลื่อนเปิดมีไฟนะครับติดตั้งมาให้นะครับมีตัวราวแขวนผ้าเช็ดตัวมาให้ลิ้นชักมาให้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือบริเวณด้านข้างตรงนี้ครับทุกคนอันนี้เป็นกระจกแต่งหน้าขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งเราสามารถวางของข้างล่างได้ ข้างบนก็วางได้นะครับแต่ว่าเราสามารถเปิดนะครับตรงกลางเพื่อวางของนะครับเพิ่มเติมได้เยอะมากๆเลยด้วย ส่วนอีกห้องนึงครับทุกคนจะอยู่บริเวณตรงข้ามกันนะครับขนาดจะใกล้เคียงกันนะครับเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตฟูกขนาด ห้า ฟุตเช่นเดียวกันนะครับมีกระจกหน้าต่างพร้อมบานกระทุ้งเหมือนกันแต่ว่าตู้เสื้อผ้าที่ได้มาเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เป็นบานเต็มนะครับรวมถึงเขาจะ built-in มาพร้อมกับตัวโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้เลยครับอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกครับทุกคนว่าห้องนี้นะครับเขาแถมแอร์นะครับทั้งหมด สามตำแหน่งเลย คือบริเวณ living area นะครับแล้วก็ห้องนอนทั้งสองห้องด้วยครับทีนี้ส่วนสุดท้ายครับทุกคนมาดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำครับทุกคนเป็นห้องน้ำที่เป็นหน้าตามาตรฐานนะครับของทั้งโครงการเลย ห้องน้ำห้องนี้นะครับกับห้องเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนกันทุกประการเลยนะครับทางโครงการ built-in ห้องน้ำให้สุขภัณฑ์ทั้งหมดได้ตามนี้ทุกประการเลยครับ